ค่ำวันนี้หลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดแพรคลุมป้ายเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตและทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโยณบริเวณเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต วัดถ้ำกลองเพลอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู เสร็จแล้วได้ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังกุฏิหลวงปู่ขาวอนาลโย ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะรูปหล่อหลวงปู่ขาวอนาลโยเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลรูปแรกซึ่งมีนามเดิมว่าขาวโครธาเกิดเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2431 ที่อำเภออำนาจเจริญจังหวัดอุบลราชธานีปัจจุบันเป็นจังหวัดอำนาจเจริญ บิดามารดาชื่อว่านายผัวกับนางรอดโครธาเมื่ออายุ 20 ปีได้สมรสกับนางมีโครธามีบุตร 3 คน เมื่อใช้ชีวิตคู่ได้ 11 ปีจึงอุปสมบทณวัดโพสีปัจจุบันคือวัดบ่อชะเนงจังหวัดอำนาจเจริญสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายและจำพรรษาเป็นเวลา 6 พรรษา ต่อมาเกิดความศรัทธาในปฏิปทาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตจึงได้ยติกรรมเป็นพระภิกษุสังกัดธรรมยุติกนิกายณวัดโพธิสมภรจังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ขาวจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเป็นเวลา 8 ปี จากนั้นได้เดินธุดงค์ตามหลวงปู่มั่นไปปฏิบัติธรรมในสถานที่ต่างๆรวมทั้งยังเคยเดินธุดงค์ร่วมกับหลวงปู่ฟั่นอาจาโรหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมหลวงปู่ชอบฐานสโมเป็นเวลารวมกันหลายปีด้วย หลวงปู่ขาวอนาลโยมรณภาพเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2526 สิริอายุได้ 95 ปีพรรษา 64 โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด และได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการพระราชทานเพลิงศพด้วย ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสงอัฐิธาตุหลวงปู่ขาวอนาลโย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิธาตุหลวงปู่ขาวอนาลโย พิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพลและศิษยานุศิษย์ได้กราบนมัสการพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดเกศรศิลคุณ หรือวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการก่อสร้าง ต่อมาเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2532 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงบรรจุอัฐิธาตุและทรงเปิดพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ซึ่งได้พระราชทานพระราชทรัพย์สมทบในการก่อสร้าง เพื่อเป็นที่ประดิษฐานรูปเหมือน และอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวอนาลโย ทั้งนี้พิพิธภัณฑ์เกิดชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา พระราชภาวนาวชิรากร อินทวาย สันตุสโก รักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลร่วมกับพุทธศาสนิกชนและผู้มีจิตศรัทธา บริจาคเงินสมทบทุนบูรณะเจดีย์ตั้งแต่ส่วนยอดฉัตรสำเร็จด้วยโมเสกทองคำ3ชั้น ส่วนยอดสุดเป็นเจดีย์สำเร็จด้วยทองคำ องค์เจดีย์และทางเดินทำด้วยหินอ่อนไว้คาราร่าพร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์และทางเดินสู่เจดีย์แล้วเสร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ภายในจัดแสดงเครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่ใช้ในระหว่างการออกจาริกปลีกวิเวกธุดงค์ไปยังพื้นที่ต่างๆ และสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น รวมทั้งจัดแสดงประวัติ หนังสือสุทธิ ภาพสำคัญของหลวงปู่ขาวอนาลโยในอิริยาบถต่างๆ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปลูกต้นพยูง ซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู และทรงเยี่ยมราษฎรที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ซึ่งราษฎรต่างชื่นชมพระบารมี พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ ทั้งนี้การเสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดหนองบัวลำภู ถือเป็นครั้งแรกหลังจากเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทย วัดถ้ำกลองเพลเป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย ได้รับการประกาศตั้งวัดเมื่อปี 2470 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2513 สันนิษฐานว่าเป็นวัดเก่าแก่ สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช เข้ามาครอบครองแผ่นดินแถบนี้ วัดถ้ำกลองเพลเดิมเป็นวัดร้างเนื่องจากไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา จนปี 2500 หลวงปู่ขาวอนาลโย พระวิปัสสนากรรมฐานได้อาศัยวัดนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน โดยใช้พื้นที่ที่เกิดจากหมู่ก้อนหินขนาดใหญ่ 3-4 ก้อน ที่มีหลืบและชะโงกหิน ต่อมาภายหลังได้บูรณะก่อสร้างเป็นหลังคาคอนกรีตเชื่อมถึงกัน ทำให้พื้นที่บริเวณนั้นกลายเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ สามารถจุคนได้หลายร้อยคน เพื่อใช้เป็นที่บำเพ็ญสมณธรรมจนกระทั่งมรณภาพ เวลา 19:53 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 จังหวัดอุดรธานี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ แล้วประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานคร
วันนี้เวลา 16:53 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุดรธานี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ผู้บังคับการกองบิน 23 พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ เมื่อทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณจังหวัดหนองบัวลำภู เวลา 17:58 นาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต วัดถ้ำกองเพลอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู ทรงเปิดเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต และทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ในการนี้ทรงสงและทรงบรรจุอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตลงในพระอบแล้วพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่อเชิญไปยังที่ประดิษฐานในเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต จากนั้นทรงเปิดเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตซึ่งคณะสงฆ์วัดถ้ำกลองเพลและศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันก่อสร้างขึ้นขนาดความสูง 15.95 เมตรเพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตอดีตเจ้าอาวาส จากนั้นเสด็จเข้าภายในเจดีย์ทรงวางพระอบอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตไว้ที่ประดิษฐานภายในเจดีย์ทรงรับผ้าไตรแล้วทรงทอดผ้าไตรที่หน้าอัฐิธาตุ เสร็จแล้วทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตซึ่งได้บรรพชาเมื่อปี 2485 ณ วัดศรีธรรมาราม จังหวัดยโสธร จากนั้นถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นเวลา 4 ปีและได้อุปสมบทณวัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครโดยมีพระอาจารย์มหาทองสุขสุจิตโตเป็นพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ต่อจากนั้นได้สนองงานหลวงปู่ขาวอนาลโยเป็นเวลากว่า 44 ปีโดยได้ทำรงสมณคุณสมณธรรมอย่างงดงามจนเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของพุทธบริษัท หลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2561 สิริอายุได้ 88 ปี พรรษา 68 ต่อมาคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกับพุทธบริษัท 4 ดำเนินการก่อสร้างเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตณที่ประชุมเพลิงสรีระสังขารอันเป็นสถานที่ที่หลวงปู่ได้กำหนดไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอัฐิธาตุและอัฐบริขารรำลึกถึงคุณูปการของหลวงปู่และเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ภายในจัดแสดงอัฐบริขารอาทิสบงและบาทรวมทั้งเอกสารและเครื่องใช้สอยอาทิเอกสารแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลหนังสือเดินทางกลดและเครื่องนุ่งห่มฤดูหนาว และโอกาสนี้พระราชภาวนาวชิรากร อินทวายสันตุสโกรักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนในโอกาสวันเอกราชของราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนซึ่งตรงกับวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 ความว่า สมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลลอฮ์ที่2 อิบอัลฮุซัยแห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนกรุงอัมมาในโอกาสวันเอกราชของราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์และทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดน หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าประเทศไทยและราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนจะพยายามสร้างโอกาสเพิ่มขึ้นเพื่อส่งเสริมและกระชับสัมพันธไมตรีความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือระหว่างกันให้แน่นแฟ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา 8:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปลานหน้ากองบัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก ทรงรับการถวายความเคารพจากแถวนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 รวมทั้งสิ้น 1,334 นายในโอกาสเปิดภาคการศึกษาประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีพลโทปิยพงษ์กลิ่นพันธ์ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและนายทหารตลอดจนคณาจารย์เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จสำหรับแถวถวายความเคารพของนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าทุกชั้นปีถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจก่อนจะเริ่มปีการศึกษาใหม่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในโอกาสสำคัญทรงเป็นอาจารย์พิเศษกองวิชาประวัติศาสตร์ ในปีการศึกษานี้ทรงสอน2รายวิชาได้แก่ รายวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยให้กับนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 5 ในฐานะรายวิชาบังคับ และวิชาประวัติศาสตร์ยุโรปให้กับนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 4 ในฐานะรายวิชาเลือกเสรี นอกจากนี้ยังทรงรับเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์นำนักเรียนนายร้อยไปทัศนศึกษาดูงานเปิดโลกกว้างให้เข้าใจวัฒนธรรมและสังคมอื่นๆเพื่อให้นักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าที่สำเร็จการศึกษาออกไปแล้วเป็นนายทหารที่ดีของกองทัพและประเทศชาติรวมถึงนำความรู้ด้านประวัติศาสตร์ไปเผยแพร่แก่สาธารณชนได้อย่างถูกต้องต่อไป วันนี้เวลา 15:07 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางภากมลรัตตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายกฤษอิ่มแสงประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายบริษัทปตท.จำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆสำหรับจัดสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์ให้แก่โรงพยาบาลสามพรานจังหวัดนครปฐม โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรีโรงพยาบาลสุรินทร์และโรงพยาบาลชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์กับทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นางสาวจิราพรขาวสวัสดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆสำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ICU ให้แก่โรงพยาบาลชลบุรีโรงพยาบาลปทุมธานีโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาโรงพยาบาลสระบุรีและโรงพยาบาลบางละมุงจังหวัดชลบุรี นายสาระล่ำซำนายกสมาคมประกันชีวิตไทยและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆสำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ICU ให้แก่โรงพยาบาลวชิระพยาบาลกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี นายประเสริฐบุญสัมพันธ์และคณะจากสถาบันวิทยาการพลังงานหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงด้านวิทยาการพลังงานรุ่นที่ 3 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆสำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ICU ให้แก่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี นายณัชพงษ์ เหลาวันสิริ และนางศรีสะอาดชั้นสามารถ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทย เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆ สำหรับพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ICU ให้แก่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี วันนี้เวลา 9:56 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้พลเอกหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดการประชุมวิชาการประจำปีทางเทคนิคการแพทย์ครั้งที่ 44 ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ซิตี้จอมเทียนจังหวัดชลบุรี ซึ่งสมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 พฤษภาคม 2565 ในหัวข้อ MT Gearing Up for Megatrends เพื่อเผยแพร่ความรู้และความก้าวหน้าทางวิชาการด้านเทคนิคการแพทย์และสาธารณสุขแก่นักเทคนิคการแพทย์และบุคลากรด้านสาธารณสุขที่สนใจ ประกอบด้วยการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการและการบรรยายหลักทางเทคนิคการแพทย์จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิในสาขาต่างๆ อาทิ การวินิจฉัยโรค การรักษา การติดตามผลการรักษา การประเมินภาวะสุขภาพ และการป้องกันโรคซึ่งเป็นการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของนักเทคนิคการแพทย์ให้สามารถปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานระดับสากล นอกจากนี้ได้จัดแสดงนิทรรศการผลงานวิชาการของนักเทคนิคการแพทย์ ผลงานบัณฑิตศึกษาจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ และการจัดแสดงอุปกรณ์ทางการแพทย์กว่า 200 บูธ ทั้งนี้สมาคมเทคนิคการแพทย์แห่งประเทศไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเป็นองค์กรวิชาชีพมีภารกิจสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาความรู้ทางวิชาการและวิชาชีพเทคนิคการแพทย์เพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรให้มีคุณภาพ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางสักอำเภอกันตังจังหวัดตรังพลเอกกัปปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้พร้อมด้วยพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการนายสมศักดิ์เพิ่มเกษรรองเลขาธิการกปร.และคณะอนุกรรมการประชุมรับฟังรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำบ้านเขาพลูพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลบางสักอำเภอกันตังจังหวัดตรังซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2549 เพื่อช่วยเหลือราษฎรบ้านเขาพลู หมู่ที่ 6 และบ้านควนตุ้งกู หมู่ที่ 3 เนื่องจากขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคในฤดูแล้ง ปัจจุบันอยู่ระหว่างการขออนุญาตใช้พื้นที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หากโครงการแล้วเสร็จจะทำให้ราษฎรประมาณ 2,700 คน 540 ครัวเรือนในตำบลบางสัก อำเภอกันตัง มีน้ำใช้สำหรับอุปโภคบริโภค รวมทั้งพื้นที่การเกษตรประมาณ 450 ไร่ ก็จะมีน้ำใช้อย่างพอเพียง และยังพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวประจำหมู่บ้าน ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของราษฎรในอนาคตต่อไป ที่ประชุมยังได้รายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำฝายทดน้ำบ้านไร่เหนืออันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2560 ตามที่ราษฎรตำบลโพรงจระเข้ได้ขอพระราชทานโครงการเพื่อช่วยเหลือราษฎรหมู่ที่ 4 และ 6 ตำบลโพรงจระเข้ซึ่งประสบปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค โดยสำนักงานกปร.ได้ประสานและพิจารณาสนับสนุนงบประมาณให้กรมชลประทานและกรมอุทยานจัดทำโครงการปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำของฝายทดน้ำบ้านไร่เหนือปัจจุบันดำเนินการแล้วเสร็จ ช่วงบ่ายองคมนตรีได้เดินทางไปเปิดอาคารพัฒนาคุณภาพชีวิตศูนย์ผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลบางสักอำเภอกันตังจังหวัดตรังและตรวจเยี่ยมโครงการปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำฝายทดน้ำบ้านไร่เหนืออันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งสามารถสร้างประโยชน์ให้แก่ราษฎรตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังจำนวน 476 ครัวเรือนราษฎรประมาณ 1,350 คนมีน้ำใช้อุปโภคบริโภคได้อย่างเพียงพอตลอดทั้งปีและช่วยสร้างความชุ่มชื้นให้แก่พื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดเป็นการป้องกันการเกิดไฟป่าในฤดูแล้งรวมทั้งยังเป็นแหล่งต้นน้ำต้นทุนในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วยโดยราษฎรได้ร่วมกันจัดตั้งกลุ่มบริหารการใช้น้ำเพื่อให้การบริหารการใช้น้ำเป็นไปอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพสูงสุด วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 13 ตำบลท่าแฝก อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินงานด้านการจัดการเรียนการสอนและรับฟังปัญหาความต้องการด้านต่างๆของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ 13 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต 2 อยู่ห่างไกลจากตัวจังหวัดอุตรดิตถ์ประมาณ 125 กิโลเมตรจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โรงเรียนต้องจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ on hand เป็นหลักโดยการแจกใบงานแบบฝึกหัดเอกสารความรู้นอกจากนี้โรงเรียนยังประสบปัญหาขาดแคลนคอมพิวเตอร์เสริมด้านการจัดการเรียนการสอนปัญหาบุคลากรด้านการศึกษาไม่เพียงพอและปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคไม่เพียงพอเป็นต้น ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านห้วยคอม ตำบลน้ำไผ่ อำเภอน้ำปาด เพื่อติดตามผลความก้าวหน้าตามนโยบายการขับเคลื่อนของโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมและจริยธรรม ปัญหาและอุปสรรคของโรงเรียนส่วนใหญ่เป็นผลกระทบมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ต่อการจัดการเรียนการสอนแบบปกติเป็นรูปแบบออนไลน์ หลังจากนั้นในช่วงบ่าย องคมนตรีและคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านห้วยลึก ตำบลบ้านเซี่ยว อำเภอน้ำฟากท่า ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ได้เข้าร่วมโรงเรียนเครือข่ายคุณธรรมและจริยธรรม เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 162 คน ส่วนใหญ่เป็นปัญหาจากผลกระทบของโควิด -19 เช่นกัน